คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 2 นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นรายการสดนะ มันอาจจะดูเงียบเหงานิดหน่อย มีปัญหาเทคนิค แต่ว่าเทคนิคมีปัญหา แต่เสรีไม่เคยมีปัญหาในเรื่องดราม่าก็ย้ำก่อนว่านอกจากเราจะสดแล้วเนี่ย Facebook Live ด้วยแล้วคุณอาจารย์ต้องอ่านให้อาจารย์ฟังก็ชมอยู่นี่ ฝรั่งเศสก็ดูนะ บอกว่าชัดมาก จริงฮะเขาบอกว่าชมอยู่ที่ฝรั่งเศสชัดมากค่ะนะคะBonjour comment allez-vous อย่างเงี้ยที่ลำปางสัญญาณโอเคค่ะอาจารย์รามอินทราก็ชัดสตูลก็ดีใครชมอยู่ส่งข้อความมาหน่อย หรืออยากคุยกับเราถามอาจารย์ส่งข้อความมาได้มาเริ่มแรกอาจารย์รายการนี้ก็เป็นรายการที่โด่งดังมากเขาบอกว่าถึงขั้นที่ว่าเรตติ้งอ่ะดี
เรตติ้งเหนือช่อง3
ใช่ดีกว่าละครอีกนั่นก็คือรายการร้องเพลงที่ใส่หน้ากากล่าสุดเนี่ยมีการถอดหน้ากากจิงโจ้ซึ่งก่อนถอดหน้ากากจิงโจ้เนี่ยหน้ากากจิงโจ้ก็ได้รับการชื่นชม
ฮะ เขาร้องเพลงเพราะมาก
แต่พอเขาถอดหน้ากากออกมาคุณผู้ชมแล้วเขาดันพูดมีสำเนียงแบบ พูดสำเนียงไทยไม่ชัดคนก็วิจารณ์ว่าเอ๊ะเมื่อก่อนอ่ะเคยพูดชัด แล้ว
ไม่จริง
เนี่ยเอาไปฟังเขาก่อนเดี๋ยวเราเลยว่าเพราะกอล์ฟเองเนี่ยเคยทำงานกับน้องในยุคที่น้องเริ่มเข้าวงการด้วย ก็ เหมือนก็เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละว่าสำเนียงมันไม่ชัดคนก็ออกมาตั้งกระทู้ว่า ทำไมเป็นคนไทยแท้ๆทำไมพูดไม่ชัดนู่นนี่นี่นั้น แต่ที่สำคัญมันมีกระทู้หนึ่งคุณผู้ชมมีตั้งกระทู้ขึ้นมาอยากก้าวข้ามการเหยียดแต่แซะทุกเรื่องทั้งสำเนียงของน้องใบหน้ายันรสนิยมนะครับหลายคนก็เห็นระบุว่าเรื่องดังกล่าวสะท้อนว่าเราเนี่ยอยากจะก้าวข้ามการเหยียดทุกอย่างเหยียดเพศเหยียดสีผิวเหยียดหมดแต่กลับเหยียดทุกอย่างที่เห็นและก็ไม่เคารพตัวตนของคนอื่นและตัวรบกันและกันนะครับแล้วก็ตัดสินคนตามความคาดหวังและความคิดของตัวเองซึ่งกรณีน้องเป๊กเนี่ยเห็นชัดเลยเพราะมันก็เหมือนแบบ ตอนที่ยังใส่หน้ากากเราร้องเพลงความรักมันท่วมท้น
พี่เนี่ยเห็นใจเขามาก
ครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์
นะคะ เพราะคนคาดหวังว่าจะเป็นชิน นะคะ พอเป็นเขาก็ผิดหวัง
นิดนึงอ่ะเริ่มผิดหวังว่าพอไม่ใช่ชินดันเป็นเป๊กอ่ะผิดหวังไปแล้วหนึ่ง
ทีนี้พอพูดว่าเขาเนี่ยพูดเป็นภาษาฝรั่ง นะคะแล้วบอกว่าแต่ก่อนเขาไม่เป็น พี่ยืนยันว่าเขาเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด
ใช่
นะคะเขาไม่ใช่เพิ่งจะมาพูดตรงนี้
ครับ
เนื่องจากว่าเขาโตที่ออสเตรเลีย
อาจารย์
นะคะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเมื่อโตในต่างประเทศพูดภาษาต่างประเทศบ่อยๆมันก็ต้องมีสำเนียงเนี่ยออกมาบ้าง
ครับ
อย่าว่าแต่สำเนียงต่างภาษาเลยนะตอนสมัยพี่เล่นชั้นผู้ชายระยะเนี่ยพี่เล่นเป็นอีมด6 เดือนเนี่ยนะคะ
ครับ
พี่สอนหนังสือเนี่ยเกือบจะเหมือนลีลาอีมดอยู่แล้ว
เพราะมันเหมือนซึมซับเราทำทุกวัน
มันอิน งั้นแทนที่พี่จะพูดสไตล์ของพี่ธรรมดาเนี่ยพูดเหมือนมดเลย
อ๋อ
พูดเหมือนที่เราเล่นในละครเลย
นี่ขนาดแค่ว่าเรารับบทอะตอนสมัยอาจารย์เล่นละครเวทีจะต้องไปเล่นตอนเย็นทุกวันทุกวันเป็นเวลา6 เดือน
ทุกวัน 6 เดือน
เรายังอินเลย
เราเริ่มจะพูดเหมือนตัวละครตัวนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ขอเถียงเลย
อืม ครับ
นะครับ แต่พี่มาดูว่า คนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างแต่มันเป็นสาเหตุที่ไม่ควรเป็นสาเหตุ
ครับ อ่า ครับเช่น
นะครับอย่างเช่นไปหมั่นไส้ที่เขาทำหน้าเยอะ ถามว่าเป็นเรื่องอะไรของใครเหรอถ้าเขาอยากจะทำ
ครับ
เขาไปทำอยู่บนหลังคาบ้านใครเหรอ
นั่นน่ะสิอาจารย์
เขาไปขโมยเงินใครมาทำเหรอ
มันสร้างความเดือดร้อนอะไรให้คุณนะคำถามคือมีอยู่แค่นี้
อย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ไปบอกว่า
นะฮะ
หมั่นไส้มันทำหน้าบ่อยอ้าว ถ้าเขาทำแล้วเขาดูดีเขามั่นใจตัวเขาเองในกระจก
อืม
ถูกไหม แล้วมันเสียหายตรงไหน
ก็ต้องยอมเขา
ใช่ไหมมันเหมือน คนที่บ้านพี่เขาโพสต์เขาส่งไลน์มาให้พี่นะเขาบอกว่าที่แรกนึกว่าประเทศไทยมีแต่หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว
ครับ อ่าฮะ
พอส่องกระจกรู้สึกว่ามีอีกหน้าหนึ่งน่ารัก
โอ้ ถูกไหมถ้าอะประเด็นที่อาจารย์บอกถ้าไปทำหน้าแล้วเขามีความสุขแล้วมันไม่เดือดร้อนใครเลยมันก็ไม่
ไปหมั่นไส้เขาทำไม นะคะ
อิจฉาอคติไม่รู้แหละอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้หมั่นไส้เขาทำไม
เชิญครับอาจารย์
อีกข้อหนึ่งก็คือมีคนสงสัยว่าเธอเป็น
อ่า
นะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นแต่ไม่รับก็เลยหมั่นไส้ เอาการที่คนเราเป็นเนี่ยอยากเปิดหรือไม่อยากเปิดก็เรื่องของเขา
ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลอีกเช่นเดียวกัน
แล้วเขาเป็นหรือไม่เป็นเราก็ไม่รู้แต่เราไปมโนว่าเขาเป็นซึ่งถ้าเขาเป็นจริงแล้วเขาไม่เปิดเนี่ยถามว่ามันหนักหัวใคร
ถูก แล้วใน กรณีตรงกันข้ามสมมติถ้าเป็นแล้วลุกขึ้นมากรีดการ์ดเป็นก๊อฟก็ยังไงถ้าเกลียดก็ด่าอาจารย์คือคนมันจะด่า
นั่นไง เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าเหตุผลที่ว่าเขาพูดเป็นฝรั่ง
ครับ
พี่ก็บอกว่าพี่ฟังแล้วมันไม่ได้เป็นฝรั่งอะไรมากมาย
อืม
นะในขณะเดียวกันบอกว่าแหมพอมาออกทำไมพูดอย่างนี้เขาพูดมานานแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็หมั่นไส้ทำหน้าบ่อยเหลือเกินมันก็ไม่ได้ทำบนหลังคาบ้านใคร
ครับ
ขณะเดียวกันบอกว่าเป็นแต่ไม่ยอมรับก็เลยหมั่นไส้เขาเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และในขณะเดียวกันเขาเป็นหรือไม่เป็นเขาจะเปิดหรือไม่เปิดก็เป็นเรื่องของเขาทำไมเราต้องไปบังคับว่าเป็นเธอต้องเปิดนะเป็นเธอต้องยอมรับนะเหรอ
แอบรู้สึกว่ารายการนี้มันก็ วัดมาตรฐานสังคมไทยบางอย่างเหมือนกันนะอาจารย์เนอะวันที่เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่เห็นว่าเขามีเพศสภาพแบบไหนไม่รู้ว่าเขาพูดอย่างไรดูกันที่ความสามารถเธอก็รักเขากันแบบ
ก็ตรงนี้ไงพี่ถึงบอกว่าน้องเขาร้องเพลงเพราะใช่ไหม
อืม
ตอนที่เขาใส่หน้ากากทุกคนชื่นชมการร้องเพลงเขาใช่ไหม
อ่า
แต่เวลาเขาถอดหน้ากากออกมาเขาให้ตัวตนที่แท้จริงเราจะไปเอาเรื่องอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ทั้งหมดมาเนี่ย
มันก็ไม่ถูกเนาะอาจารย์
นะ แล้วเราบอกเราไม่เหยียดเพศเหรอ อย่างนี้เหยียดนะ
เหยียดนี่เหยียดหลายเรื่องเลยอาจารย์
เหยียดเผ่าพันธุ์
เนี่ยเหยียดอีก
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าน้องเขาไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
แล้วสำเนียงพูดที่เขาพูดมาแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นไทยแท้มันมีอะไรปนมันก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เขาควรจะโดนด่าโดนประณามอย่างที่เราเห็นใน Facebook
ครับ คือคนก็ชอบไปนึกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ลูกครึ่งพอเป็นลูกครึ่งเนี่ยสามารถนี่ต้องย้ำอย่างที่อาจารย์บอกเป๊กเนี่ยเขาไปเรียนที่ออสเตรเลียตอนเด็กๆย้ายกลับมาเมืองไทยอ่ะคุณผู้ชมเขาก็เรียนโรงเรียนนานาชาติเอกมัยซึ่งคนรอบตัวที่เป็นเพื่อนที่โรงเรียนก็พูดภาษาอังกฤษกับเขา
ใช่ ถ้าอย่างนี้พี่เอาหลานพี่มาพูดภาษาไทยในเมืองไทยไม่ได้
ต้องโดนด่าอีกว่านี่ไงหลานอาจารย์เสรีพ่อก็เป็นไทยแม่เป็นไทยโอ้ยสำเนียง
ก็เขาไปอยู่อเมริกาตั้งแต่3 ขวบ ใช่ไหม
ซึ่งพอน้องโดนมากๆเนี่ยครับเป๊กเองเนี่ยเขาโพสต์ใน IG
อย่างเช่นเขาจะไปซื้อสบู่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้หมดสบู่
แต่ว่าไม่มีสบู่เดี๋ยวมันก็แบบเหมือนเลียงแบบ
คือ run out of soap ของเราสบู่หมด
ใช่ หมด
ของเขาหมดสบู่
เนี่ย คือต้องเข้าใจคนอื่นด้วยเนอะก่อนที่จะดราม่า
เขา นึกคำว่ากระดูกไม่ออกเขาบอกว่าไอ้ขาวๆที่อยู่ข้างใน
เห็นไหม คือถ้ามองว่าเป็นน่ารักแล้วน้องพยายามจะสื่อสารภาษาไทยนี่คือน่ารักเลย
คือเขารู้ว่าเขาจะพูดกับพวกเราซึ่งเป็นคนไทยเขาไม่อยากพูดภาษาอังกฤษแต่เขาจะพูดกระดูกเขาพูดไม่ได้เขาบอกไอ้ตัวขาวๆที่อยู่ข้างใน
แหมคุณผู้ชมช่วงนี้ทำงานอยู่กับตีชาเดอะเฟส2นะต้องเกลียดกันเลยแหละเพราะเราพูดไทยคำอังกฤษคำเลยบอกว่าน้องถ้าไม่เข้าใจแล้วมันพูดภาษาไทยแล้วไม่อธิบายไม่ exactly ไม่ชัดเจนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษออกมาดีกว่าผิดนะฮะซึ่งจริงๆพอเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยเป๊กเขาโพสต์ IG ซึ่งเป็นคำพูดที่ดีมากเลยพูดว่าพรุ่งนี้เธอจะยังรักฉันไหมพร้อมกับขอบคุณหน้ากากจิงโจ้นะครับที่ช่วยปิดบังน้องดีมากช่วยปิดบังอคติของข่าวและสังคมที่ยัดเยียดให้เขามาเป็น10 ปีทำให้ได้โชว์ความสามารถที่แท้จริงอีกครั้งตัดพ้อน้อยใจว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครเห็นคุณค่าเพราะสิ่งที่ตัวเองเป็น
ก็นั่นไงพอเขาใส่หน้ากากจิงโจ้คนก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครก็เลยชื่นชมการร้องเพลงของเขา
ครับ ได้ครับ
แต่พอเขาเปิดตัวตนว่าเป็นใคร
ครับ
ลืมไปแล้วเหรอว่าเขาร้องเพราะ
ใช่
ลืมไปเลยว่าเขาร้องเพราะ
ก่อนที่จะมีดราม่าเนี้ยหน้ากากจิงโจ้เนี่ยได้รับการชื่นชมไม่มีเรื่องมีราว
โอ้โหกรรมการเองก็ชื่นชมมาก แต่พอเปิดมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะดราม่านะ
หยิบ
หน้าตากรรมการบางคนก็ชัดเจนว่าผิดหวัง
ก็รู้สึกผิดหวัง อ่ะช่างเขางี้เราปิดเรื่องนี้งี้ที่หยิบเรื่องที่ทีมงานหยิบเรื่องนี้มาพูดกับอาจารย์ก็คืออยากบอกคนไทยหน่อยว่า เราเนี่ยเราพยายามจะบอกว่าเราพยายามจะข้ามการเหยียดทุกอย่างทุกคนเป็นนี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยอาจารย์
ข้ามอคติ
ครับ
ว่าเขาเป็นใคร
ครับ
แล้วใส่ใจ กับสิ่งที่เขาทำ นะคะ
เนาะ
อย่าไปสนใจสิ่งที่เขาเป็น
ให้กำลังใจน้องเป๊กนะจริงๆมีพวกเหล่า คนดังพีโออนุชิตเอ่ยเพจดราม่าแอดดิกเอ่ยไอซ์รันยูเองหรือดีเจบอมเฟิร์สเตททุกคนก็เหมือนแบบ ให้กำลังใจ
โอ้พี่เนี่ยให้กำลังใจเขาเต็มที่ทันทีที่พี่เห็นเขาด่าปั๊บพี่เปิดฟังปั๊บฟังเสร็จพี่บอกน้องๆพี่ มันเป็นฝรั่งตรงไหนเนี่ยมันก็คือพูดไทยที่มันมีอะไรปนมันก็เหมือนเราพูดภาษากลางแล้วก็มี
มีสำเนียง
ภาษาสำเนียงนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
นิดๆ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเรื่อง
พระเอกช่องสามคนหนึ่งเนี่ยพูดยังออกเสียงอีสานอยู่เลยนะ
ใช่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 
แต่เราก็รับได้อ่ะ
ดังนั้น ต้องเปิดใจก็ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเปิดใจ
ใช่ไหม
ถูก
คนบางคนเนี่ย เป็นพิธีกรด้วยซ้ำไปแต่พูดเนี่ยมันยังมี accent เป็นคนเหนือแทรกอยู่เลย
ใช่ เนาะดังนั้นเปิดใจนะทุกคนมีความแตกต่างแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง อย่าไปด่าเขา ชอบไม่ชอบยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะอาจารย์เนาะ
ใช่
แล้วเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันข้ามไปเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาอาจารย์10 มีนาคมนะครับมีข่าวว่านักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาเขาบอกเด็กเป็นเด็กนิสัยดีเรียนเก่งเกรดเฉลี่ย 3.74 ได้รับความเดือดร้อนหลังจากคุณแม่เสียชีวิตลงเมื่อ2 เดือนก่อนแถมถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยไล่ออกจากบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยต้องไปอาศัยอยู่กับป้าน้องคนนั้นชื่อน้องคิวนะอายุ 18นอกจากจะต้องเสียคุณแม่ต้องออกจากบ้านมาอยู่คุณป้าช้ำใจอีกรอบนึงเขาบอกอย่างนี้ไม่มีเงินเสียค่าเทอมเทอมแรกเพราะตัวเองนั้นสอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรโดยเขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายสำหรับค่าชำระเทอมแรก
30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าบาทภายใน 13-15 มีนาถ้าไม่ชำระวันนั้นที่ลงเนี่ย10 มีนานะอาจารย์ถ้าไม่ชำระใน 13-15 เนี่ยก็จะถือว่าสละสิทธิ์ แล้วเนี่ยเนื่องจากกู้จากกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศไม่ทัน
ไม่ทัน
ก็เลยโพสต์อยากให้คนใจบุญซึ่งในโพสต์เนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาขอยืมเงินสำหรับเทอมแรกก่อนแล้วเดี๋ยวกู้กยศได้เนี่ยก็จะทยอยคืนให้แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจเรียนจะหาเงินเดือนเองอะไรเงี้ยในโพสต์นะครับปรากฏว่าหลังจากข่าวออกไปก็มีคนให้กำลังใจมากมายอาจารย์แล้วก็มีคนโอนให้
ล้านกว่าแน่
ใช่และหลายๆก็บอกไม่ต้องคืนแล้วพอวันที่12 มีนาเนี่ยก็น้องก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแล้วก็ปิดรับบริจาคน้องก็น่ารักพอได้เงินแล้วก็บอกยอดว่ามันมียอดทะลุกว่า 1.6 ล้านบาทอย่างที่บอกก็เรื่องก็น่าจะจบด้วยดีเนาะน้องขาดเงินมีคนมาช่วยน้องได้เรียนต่อน้องสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี ประเทศไทยอะเนาะอาจารย์เนาะเรื่องนี้ต้องมีดาวก็ปรากฏว่ามีแหล่งข่าวออกมาแฉคุณผู้ชมบอกว่าน้องคิวเนี่ยไม่ได้จนจริงๆใช้ของแพงเหมือนวัยรุ่นทั่วไปมีโทรศัพท์แพงๆใช้นั่งร้านอาหารหรูๆรวมทั้งยังอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้ทอดทิ้ง แล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยกระแสสังคมก็มองว่าเออ
เขาบอกแม่เขาตาย
ก็นั่นน่ะสิ คุณป้าก็บอกว่าเหมือนกับมันก็เป็นประเด็นดราม่าบอกว่าทำแบบนี้ใครๆก็ทำได้เพราะที่บ้านยากจนไม่มีเงินเรียนทำไมไม่พึ่งพาตัวเองมาหยิบยืมจากคนอื่นไม่ใช่มาขอเอานู่นมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นมากมายจนคุณป้าเนี่ยคุณป้าของน้องเนี่ยมาบอกว่าใครใครก็ตามที่มาแบบพูดจาไม่จริงเนี่ย จะฟ้องนะอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ แล้วเนี่ยป้าบอกว่าฟ้องนะหมิ่นประมาททุกคนเลยซึ่งมันก็มีสองเวอาจารย์ทางที่หนึ่งก็มีหลายคนที่ คอมเมนต์ว่าเขาเองก็เคยสอบไม่ติดแล้วก็ไม่ได้เรียนก็ต้องออกไปทำงานก่อนแล้วค่อยมาเรียนคือเหมือนแบบลุกขึ้นมาเพื่อจะช่วยตัวเองก่อนในขณะที่น้องเนี่ยขอความช่วยเหลือคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ก็ไม่ได้ผิดนี่
ครับ
คนที่ลุกขึ้นไปทำ
ครับ
ก็ไม่ผิด
ใช่
แต่น้องเขาคิดว่านั่นเป็นหนทางที่เขายังอยากจะเรียนทันที
ครับ
ถ้ามีคนช่วยก็ดีไม่มีคนช่วยก็แล้วไป
ไม่ผิด
เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีโซเชียลมีเดียตอนนี้มีโซเชียลมีเดีย
แล้วก็รู้สึกว่าน้องก็ใช้โซเชียลมีเดียได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา
แล้วถ้าเกิดคนจะไม่ช่วยเขาเขาก็ไม่ได้ต่อว่าต่อขานใครไม่ใช่เหรอ
เนาะ
ใช่ไหมทีนี้ไอ้เรื่องที่มาดราม่ากันเนี่ย ถามว่าคนที่ดราม่าเนี่ยได้ข้อเท็จจริงมาจากไหน พี่อยากรู้ตรงนี้
ก็
ที่ว่าน้องเขาไม่จนจริงเขานั่งร้านหรูเขาใช้ของแพงเนี่ย ข้อมูลมาจากไหน
ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนอาจารย์
นั่นไง
คือเหมือนแบบอยู่ๆก็เขียนขึ้นมาเหมือนแบบ น้องไม่จนหรอกนู่นนี่
แล้วถ้าเราอ่านตามนั้นน้องเขาบอกแล้วว่าเขาอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยงแต่ตอนนี้แม่เขาตายพ่อเลี้ยงถึงจะไล่เขาออกมา
เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ
ครับ
แต่สำหรับคนที่มาดราม่าบอกที่จริงแล้วอยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่ใช่ละคนละเรื่องกันละ
คือถ้าสมมติจริงคุณก็ต้องหาหลักฐานมา
ใช่
ไม่ใช่โพล่งขึ้นมาแต่คนเดี๋ยวนี้อาจารย์อย่างที่เราพูดกันเสมอว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมาเร็วอ่านปั๊บอาจารย์บอกอะไรที่ยังไม่ได้รู้เลยว่ามันจริงไม่จริงตัดสินเลยไงอาจารย์
คือใครก็ตามที่จะบอกว่าน้องเขาพูดไม่จริงกรุณาเอาหลักฐานมา
ครับ
เช่นไปถ่ายรูปว่าน้องอยู่ที่บ้าน มีรูปที่น้องเคยไปนั่งร้านหรูไหมมีเสื้อผ้าอะไรที่น้องเขาใส่ราคาแพงๆไหม
ครับ
ไปหาข้อมูลมา
เนาะ
ไปถามกำนันไปถามผู้ใหญ่บ้านไปถามเพื่อนบ้านว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงก่อนที่คุณจะโพสต์เพราะที่คุณโพสต์มาเนี่ย คือคุณพยายามโพสต์ให้สวนทางกับสิ่งที่น้องเขาพูด แต่ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรนี้
มันทำให้คนคิดไปได้เนาะคุณก็เอาอย่างนี้ ประเด็นนี้สำคัญอาจารย์มีคนฝากถามมาในหูบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ได้อีกหน่อยคนก็ทำกันใหญ่เลยอะไรมีอะไรก็
ก็ทำ ทุกคนอยากจะทำก็ไม่เป็นไร มันอยู่ที่คนมีน้ำใจจะช่วยไม่ช่วยอย่างนู้นเราเองก็ไม่ได้ส่งไปนี่ ถูกไหม เพราะคนอยากจะส่งเขามีความสุขในการจะส่งไปให้เด็กก็แล้วไป ขออย่างเดียวเท่านั้นว่า เด็กไม่ได้มาหลอกลวง
ถ้าไม่ได้หลอกลวงอยากจะขอความช่วยเหลือลองดู
ส่วนคุณจะยืมหรือเขาจะให้คุณฟรี มันก็แล้วแต่เพราะคุณไม่ได้เขาไม่ได้บังคับใคร เขาเพียงเล่าเรื่องเขาให้ฟัง
ครับ
แล้วคนเมตตาสงสารเขา คนบางคนเนี่ยนะเขาก็พร้อมอยากจะทำอะไรที่ทำให้เขามีความสุขนะครับ เขาบอกคนวัยหนึ่งเนี่ย altruism A L T R U E นะครับ
ครับ
altruism มันหมายถึงการได้ทำบุญทำกุศลแล้วมันเป็นความสุข
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนเขาขอมาและมีคนที่เขามีความสุขที่จะให้
แล้ว Win-win
ใช่
มีคนต้องการมีคนอยากให้จบ
อือฮึ
ดังนั้นเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์บอกถ้าเขาจะขอแล้วเขาไม่ได้โกหกก็เป็นสิทธิ์ของเขา ใครไปช่วยเขาก็เป็นความสุขของคนไปช่วย
ใช่
อย่าดราม่า
ส่วนใครไม่ช่วยก็ไม่ต้องไปดราม่า
ไม่ต้องไปเขียนสวนทางยิ่งถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยบาปกรรมมันจะกลับมาที่ตัวเองอีก
ถูกต้อง
ดังนั้น ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้ถูกที่
แต่ก็อยากจะขอแนะนำป้านะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ป้าอย่าพูดเรื่องฟ้อง ตามหลักของการจะทำให้เป็นคนน่ารัก จะต้องเอาเรื่องการฟ้องร้องไว้เป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิต
สุดท้าย
คือป้าแค่มาพูดบอกว่า ขอร้องเถอะ สิ่งที่น้องเขาพูดเป็นความจริง ส่วนถ้าใครไม่รู้จริงเนี่ยถ้าอยากรู้เนี่ยมาคุยกันก็ได้พูดแค่นี้พอ
มาถามป้า เนาะฝากเอาไว้แล้วกัน
อย่าไปพูดเรื่องฟ้อง
ทั้งคุณป้าแล้วก็คนที่เรื่องนี้คือเป็นเรื่องของการรับข่าวสารจากโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่านปั๊บอาจารย์สอนเสมอว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินดูแวดล้อมหน่อยแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วถ้าเราไม่เชื่อเราไม่ช่วยเขาก็ไม่ว่าอะไรเราไม่ใช่เหรอถามว่าเขาด่าเราไหมถ้าเราไม่ช่วยเขาอะ
ใช่ เนาะดังนั้นก็ไม่อย่าไปดราม่าเบรกดีกว่าอาจารย์ช่วงหน้ามีเรื่องของข้าราชการดื่มเหล้าบนสถานที่ทำงานเลยจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเบรกก่อนครู่หนึ่งมาคุยกันตอนนี้เบรกแป๊บเดียวครับ